สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้าน ผมอยู่กับคุณเหมือนเดิมครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้มีข่าวใหญ่จากสื่อนอก คือนิกเกอิ เอเชีย ที่เขารายงานการเปลี่ยนท่าทีครั้งสำคัญ ของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาที่น่าตกใจมาก เรื่องของเรื่องก็คือ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ดูเหมือนว่าเปลี่ยนเกมครับ จากที่เคยแข็งกร้าวกับกัมพูชา พลิกกลับลำมาเป็นโอบอุ้ม และตั้งใจจะร่วมมือกับนายกฮุน มาเน็ตคำถามคือทำไม และที่สำคัญกว่า แล้วไทยล่ะ ไทยที่เพิ่งมีเรื่องปะทะชายแดนกับกัมพูชาหยกๆ จะซวยไปด้วยหรือไม่ ห้องข่าวข้างบ้านจะมาวิเคราะห์เกม งัดข้อระหว่างจีนกับอเมริกา ที่กำลังจะทำให้ไทยเหงื่อตกครับ ฉากที่ 1 ทรัมป์เปลี่ยนท่าที คุณผู้พันต้องปูพื้นก่อนครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง ทรัมป์ยังเล่นงานกัมพูชาอยู่เลย เขาตั้งกำแพงภาษี รีดภาษีสินค้านำเข้าจากกัมพูชา สูงปรี๊ดถึง 49%ข้อหาอะไรครับ ข้อหาที่ว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนถ่ายสินค้าของจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อหลบเลี่ยงภาษีอเมริกา พูดง่ายๆคือ ทรัมป์มองว่ากัมพูชาคือลูกน้องจีน แต่ภาพตัดมาล่าสุดครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ บอกกับนิกเกอิว่า อเมริกากำลังหาทางทำงานร่วมกับนายกฮุน มาเน็ต เพื่อส่งเสริมวิสัยทัศน์ร่วมกัน เพื่อความมั่นคงในอินโดแปซิฟิก โอ้โห พลิกลิ้นกันดื้อๆเลยครับ ฉากที่ 2 ดีลลับ ทรัมป์พบฮุน มาเน็ต นิกเกอิเขาแฉต่อครับว่าการเปลี่ยนท่าทีนี้มันมีที่มาที่ไปครับจำประชุมซัมมิตอาเซียนที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมได้ไหมครับ ทรัมป์พบปะกับฮุน มาเน็ต และลงนามข้อตกลงการค้า และตกลงปรับลดเพดานภาษี ไอ้ 49%นั่นแหละ ให้ลดลงเหลือ 19%ลดให้กันเยอะมากครับ ซึ่งดีลนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ฮุน มาเน็ตเสนอชื่อทรัมป์ชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แหม ยอกันไปยอกันมา หวานเจี๊ยบเลยครับ ยังไม่หมดครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน มาร์โก รูบิโอ ซึ่งข่าวระบุว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ยกเลิกมาตรการปิดล้อมทางอาวุธ ที่เคยเล่นงานกัมพูชา อ้างว่ากัมพูชามีความพยายามรักษาสันติภาพ แถมสองฝ่ายอเมริกากัมพูชายังเห็นพ้องกลับมาซ้อมรบร่วมกันในชื่อ Angkor Sentinel ซึ่งระงับไป 8 ปีแล้ว ชัดไหมครับ นี่คือการหวนคืนดีกันเต็มรูปแบบ ฉากที่ 3 ทำไมอเมริกาต้องง้อเขมร คำถามคือ ทรัมป์ทำไปเพื่ออะไร นักวิชาการที่สิงคโปร์จากสถาบัน ISEAS ยูซอฟ อิชฮัก ฟันธงชัดเจนครับ เป้าหมายของทรัมป์คือการถ่วงดุลจีนในกัมพูชา ทรัมป์ทนไม่ไหวที่จีนเข้าไปฝังรากลึกในกัมพูชา โดยเฉพาะการที่จีนเข้าไปปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ซึ่งอเมริการะแวงมาตลอดว่า จีนจะแอบตั้งที่มั่นทางการทหาร ประกอบกับ อันนี้น่าสนใจมากครับ มิราแรปฮูเปอร์ อดีตสภาความมั่นคงแห่งชาติยุคไบเดน วิเคราะห์ว่านายกฮุนมาเน็ต คนลูก เล่นเกมเสี่ยงกว่าพ่อ ฮุนเซน ฮุนมาเน็ตที่เรียนจบเวสต์ปอยต์รู้จักอเมริกาดี เขาไม่อยากผูกติดกับจีน 100%ยิ่งตอนนี้ เงินทุนจากหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนมันลดลง โครงการจีนในกัมพูชาล้มเหลวหลายโครงการ ฮุนมาเน็ตเลยเปิดช่อง ทรัมป์ก็เสียบเข้ามาทันที เป้าหมายขั้นต่ำสุดของทรัมป์ เป้าหมายขั้นต่ำสุดของทรัมป์คือสร้างอำนาจต่อรองเหนือจีน ผ่านกัมพูชา พูดง่ายๆ คือดึงกัมพูชาออกจากอกจีน ฉากที่ 4 แล้วไทยล่ะ ซวยไป เอาละครับ เกมมหาอำนาจเขาดีลกันแล้ว อเมริกาโอบอุ้มกัมพูชาเพื่อคานอำนาจจีน แล้วไทยที่เพิ่งมีเรื่องกับกัมพูชา ไทยที่เพิ่งโดนสื่อเขมร ปั่นข่าวว่าไทยเป็นอาชญากรสงคราม ไทยที่กำลังรบกับสแกมเมอร์ ที่กัมพูชาหนุนหลัง จะอยู่ตรงไหนของสมการนี้ครับ ห้องข่าวข้างบ้านวิเคราะห์ว่า งานเข้าครับ ไทยกำลังเสียเปรียบสุดๆ เพราะอเมริกาไม่เข้าข้างไทย ในเมื่อทรัมป์กำลังจีบกัมพูชาอยู่ เขาไม่มีทางที่จะกดดันกัมพูชาเพื่อช่วยไทยในเรื่องชายแดนหรือสแกมเมอร์ แน่นอน กัมพูชาได้ใจ พอกัมพูชามีอเมริกาหนุนหลัง แถมจีนก็อุ้มอยู่แล้ว เขาก็ยิ่งไม่เกรงใจไทยครับ เกมปั่นดราม่า เกมยั่วยุชายแดน ที่คุณโรมเคยเตือนไว้นะครับ มันจะหนักข้อขึ้นครับ ไทยกำลังถูกโดดเดี่ยว ตอนนี้ไทยกำลังเล่นเกมรัฐบาลผสม ที่การเมืองภายในก็ยุ่งเหยิง การต่างประเทศของเราไม่ชัดเจนว่าจะเอาจีนหรือเอาอเมริกา พออเมริกาเขาข้ามหัวไทยไปดีลตรงกับกัมพูชา ไทยก็กลายเป็นอากาศธาตุในเกมถ่วงดุลนี้ไปเลยครับ น่าเป็นห่วงมากครับ รัฐบาลอนุทิน ต้องตื่นและปรับยุทธศาสตร์การทูตด่วนที่สุดครับ ก่อนที่ไทยจะซวยไปมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง ห้องข่าวข้างบ้านจะรีบนำข่าวมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ